สถานการณ์ของการบินไทยตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับ มีแต่จะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆนะครับ อาจจะตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นได้ในเร็วๆนี้ครับ แย่ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ นายกบิ๊กตู่ของเราเนี่ยครับวิจารณ์นะครับว่าการแก้ปัญหานั้นไม่เป็นรูปธรรม ขณะที่ผู้บริหารระดับสูงเองก็ยังคงรับเงินเดือนสูงๆอยู่นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับแผนปฏิรูปที่ฝันเอาไว้ก็ไม่เป็นไปตามเป้า เอาแค่การตั้งเป้าจะลดรายจ่ายให้ได้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริงเนี่ยทำได้แค่ สองพัน กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับ หรือคิดเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ขณะที่ผลประกอบการไตรมาสสองก็ยังขาดทุนต่อเนื่องนะครับ เป็นการขาดทุนจากการดำเนินงานเนี่ยเกือบเกือบ สามพัน ล้านบาท แต่ถ้าคิดเป็นขาดทุนสุทธิก็เกือบกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้วนะครับ เห็นตัวเลขแล้วต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆครับ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ มาจากการที่คนนั้นไม่มีประสิทธิภาพพอที่จะรับมือกับการแข่งขันที่นับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ใครๆก็รู้นะครับว่ารัฐวิสาหกิจไทยหลายๆแห่งที่ต้องประสบปัญหาขาดทุน เพราะว่าไม่มีใครมีความรู้สึกหรือว่ามีจิตสำนึกเป็นเจ้าขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นพนักงานจนถึงผู้บริหาร จะรู้สึกว่าไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลกำไร หรือต่อผลการขาดทุนขององค์กรครับ ทุกวันนี้บริษัทในเครือของการบินไทยจะเจ๊งอย่างไร จะขาดทุนเท่าไหร่ก็ไม่เดือดร้อน ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่มีใครว่าอะไร เพราะเจ๊งเมื่อไหร่การบินไทยเป็นบริษัทแม่ก็ต้องโดดเข้ามาอุ้ม เช่นเดียวกับพนักงานทุกคนนะครับที่คิดว่าการบินไทยเจ๊งรัฐบาลก็ต้องเข้ามาอุ้มเช่นเดียวกันครับ นี่คือสาเหตุที่การบินไทยนั้นเจ๊งไม่เป็นท่านะครับ และจะยังคงเจ๊งต่อไปครับ